อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ผู้ปกครองทุกท่านนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุณครู Sanman Matni ในวิชาอัลกุรอานขั้นพื้นฐานนะครับอัลกุรอานขั้นพื้นฐาน อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแน่นอนนะครับการที่เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้าของเรานั้นก็คือ หนทางหนึ่งนั่นก็คืออาการอ่านอัลกุรอานนะครับการอ่านอัลกุรอาน เป็นการที่เราเนี่ยจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และก็การอ่านอัลกุรอานทำให้หัวใจของเราเนี่ยนะครับ บริสุทธิ์อ่าทำให้หัวใจของเราเนี่ยสะอาด เป็นการขัดเกลาอัลกุรเป็นการขัดเกลาจิตใจของเรานะครับเป็นการทำความสะอาดจิตใจของเราด้วยกับอะไรครับด้วยกับการอ่านอัลกุรอาน หัวใจของเราก็จะมีแสงสว่างนะครับ แถมเมื่อเราอ่านในบ้านของเราเมื่อเราอ่านในบ้านของเราบ้านของเราก็จะมีแสงสว่างเช่นเดียวกันนะครับเหมือนนักเรียนมองไปยังบนท้องฟ้ายามค่ำคืนใช่ไหมครับนักเรียนจะเห็นอะไรดวงดาวที่มีแสงสว่างเหมือนกันบ้านใดก็แล้วแต่บ้านใครก็แล้วแต่ที่มีการอ่านอัลกุรอานมีการเรียนอัลกุรอานมีการสอนอัลกุรอานมีการอ่านอัลกุรอานนะครับ บ้านหลังนั้นก็มีแสงสว่างเช่นเดียวกันเมื่อชาวฟ้าได้มองมายังโลก เขาจะเห็นบ้านนั้นมีแสงสว่างเหมือนกับเรามองไปยังเป็นมนมองยังไปยังบนท้องฟ้า มองขึ้นไปยังบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นดวงดาวแบบนั้นแหละ นะครับ บ้านของเราก็จะมีแสงสว่างแบบนั้นเหมือนกันนะครับทุกคนพยายามนะครับอ่านอัลกุรอานทุกๆวันนะครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าก่อนที่เราจะเริ่มอ่านนะครับอ่านดูอาก่อนทุกครั้ง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมาวารซุกนีฟะฮ์มาอามีนยาร็อบบิลอาลามีน เอาทีนี้ทีนี้มาที่ตะอาวุสนะครับนักเรียนตะอาวุสเนี่ยนักเรียนพยายามฝึกอ่านแบบช้าๆนะครับอ่านช้าๆเหมือนที่คุณครูอ่านเลยนะครับอ่านช้าๆอ่าลองดูนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัช ชัยฏอนิรรจีม อ่านให้ช้าๆนะครับลูกอ่านช้าๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง อะอูซุบิลลาฮิมินัช ชัยฏ นิรอญีม ตัวนี้ตัวโตโตเสียงจะหนาเสียงจะอ้วนโตมีนัชตรงนี้มีเสียง นัช นัชชัยฏอนิรอญีม อ่ามาบรรทัดที่สองนะครับตัสมียะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่านให้ช้าๆนะครับตัวนี้รอ รอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม คลิปที่แล้วนะครับเราได้สอนตัวอะไรไปตัวกราฟนะครับกราฟเหมือนตะขอเบ็ดใช่ไหมครับตะขอเบ็ดมีตรงกลางนะครับแบบนี้นี่คือตัวกราฟ กราฟฟัตหะ กา นะครับกอไก่สระอะกาเสียงจะสั้นสระฟัตหะคือสระเสียงสั้นนะครับเราจะไม่อ่านยาวกาไม่เอานะครับเสียงสั้นกาฟฟัตหะ กาต่อไปตัวนี้ตัวกราฟเหมือนกันลูกกราฟมีสองแบบตัวนี้ตัวกราฟเหมือนกัน กาฟฟัตหะ กา นะครับตัวนี้กาเหมือนกัน และตัวนี้จุดหนึ่งจุดอยู่ด้านบนตัวนี้ตัว บอเดมีเดด้วยนะครับนักเรียนมีเดด้วย บอเด หน้าบอเด เวลาเราเรียกนะครับบอเดฟัตหะบอ อีกครั้งหนึ่ง บอเดฟัตหะบอ นะครับนักเรียนตัวนี้มีเดด้วยนะครับเด บอเดฟัตหะบอ โอเค ทีนี้นักเรียนจะเห็นสังเกตเห็นมีหัว มีหัวกลมๆนะครับมีหางมีจุดสองจุดอยู่ด้านบนจุดสองจุดอยู่บนหัวของมันตัวนี้คือตัว กอฟยาวหก กอฟตัวนี้กาตัวนี้กอกอฟฟัตหะกอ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 เสียงจะอ้วนนิดนึง กอฟฟัตหะกอ ฟัตหะกอ ต่อไป กอ ฟฟัตหะโก ตัวนี้ตัวโร โร ฟัตหะโร กอโร กอโร ต่อไปตัวนี้ มีจุดสองจุดคือตัวกอฟถ้ามีจุดหนึ่งจุด อยู่บนหัวคือตัวฟานะครับแตกต่างกันที่จุดนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นแตกต่างกันที่จุดนะครับมีหัวเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่จุด กอฟฟัตหะโก ตัวนี้ตัวฟา ฟาฟัตหะฟาโกฟา โกฟาโกฟา ต่อไปตัวนี้ กอฟฟัตหะโก ตัวนี้มีมยาหกมีมฟัตหะมา โกมาอ้าวต่อไปตัวนี้ตัวกอฟกับตัวโกกอฟยาหกนะครับกอฟฟัตหะโก ต่อไปตัวนี้ตัวโตเสียงจะหนาอ้วนโตโต โต ฟัตหะโต โกโต โกโตดูเสียงฟังเสียงดีๆนะครับโกโต โกโตโกโตโกโต ต่อไป กอฟฟัตหะโก ตัวนี้ตัวดาลนะครับดาลลักษณะเหมือนคนอ้าปากนะครับเหมือนอ้าปากอยู่ ดาลฟัตหะดา โกดาโกดาโกดาตัวนี้ โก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  อ่ามาบรรทัดที่สอง ตัวนี้ตัวกอฟบวกกับตัวยานะครับยาเนี่ยจุดสองจุดอยู่ด้านล่างคือตัวยา นะครับจุดสองจุดด้านล่างคือตัวยา ยามีสองแบบนะครับแบบไม่มีจุดอ่า แต่เขียนเหมือนกันไม่มีจุดอ่ามาสะกดก่อนนะครับกอฟฟัตหะโก ยาฟัตหะยา โกยานี่กอฟฟัตหะโก ยาเหมือนกันครับตัวนี้ตัวเดียวกันตัวยาแต่แตกต่างมันไม่เขียนจุดเองนะครับนี่คือตัวยายาฟัตหะยาโกยา โกยาโกยานี่คือโกยาเหมือนกัน โกยา นะครับต่อไป ฟาฟัตหะฟาจุดหนึ่งจุดด้านบนจุดสองจุดด้านบนคือตัวกอฟกอ ฟฟัตหะกอ ฟะกอ ต่อไปรอฟัตหะรอ ฟะกอรอ ต่อไป มีฟันสองซี่ หยิกหยักหยิกหยักสองซี่มีจุดสามจุดอยู่ด้านบนคือตัวชีน ชีนไม่ใช่ตัวเชนนะครับเชนเราไม่เอาเชนฟัตฮาชาไม่เอานะครับนี่คือตัวชีนชออีนอชีนเราจะไม่อ่านเชนเชนไม่ได้นะครับเชนไม่เอานี่คือตัว ชีน ชีนฟัตฮาชาอีกครั้งหนึ่งฟังดีๆนะครับตัวชีนนะครับไม่ใช่ตัวเชน ไม่ใช่สระเอนะครับสระอี ชีนฟัตฮะชา ต่อไปกอฟฟัตฮะกอ ชะกอต่อไปวาวฟัตฮะวา ชะกอวาชะกอวา อ่ะมาทีนี้นะครับทบทวนนิดนึงจุดหนึ่งจุดอยู่ด้านบนคือตัวนูนนูนฟัตฮะนะต่อไปจุดหนึ่งจุดอยู่ด้านล่างคือตัวบาบาฟัตฮะบา อ่ะทีนี้จุดหนึ่งจุดอยู่ด้านบนด้วยแต่แตกต่างกันที่มีหัวนะครับไอ้นี่ไม่มีหัวตัวนูนถ้ามีหัวจุดหนึ่งจุดคือตัวฟา ฟาฟัตฮะฟา ต่อไปตัวนี้ตัวรอลูกรอ รอฟัตฮะรอขีดตรงๆลงมาเฉียงๆคือตัวรอ ต่อไปจุดสองจุดอยู่ด้านบนไม่มีหัวถ้ามีหัวคือตัวกอฟถ้าไม่มีหัวตัวนี้คือตัวตา ตาฟัตฮะตาตาลูกตาตามีสองจุดตา ฟัตฮะตาต่อไป จุดสองจุดอยู่ด้านล่างอ่านี่คือตัวยา ยาฟัตฮะยาอีกครั้งหนึ่งยาฟัตฮะยา ต่อไปจุดสองจุดอ่าดูที่ตัวนี้นะครับตัวตาเนี่ยไม่มีหัวแต่มีสองจุดเหมือนกันตัวกอฟมีสองจุดแต่มีหัวนี่คือตัวกอฟนะครับกอฟยาวหก กอฟฟัตฮะกอ ต่อไปตัวนี้ตัววาวตัววาวตัววาวครับวาววาวยาวหก วาวฟัตฮะวา ต่อไปตัวนี้อ้าปากอยู่นะครับตัวดาลดาลยาวหกดาลฟัตฮะดา ต่อไป ตัวนี้ที่คุณครูบอกต้องมีเดอะด้วยโบดเสียงจะหนาเสียงจะอ้วนโบดฟัตฮะโวอีกครั้งหนึ่ง โบ ดฟัตฮะโบ ต่อไปตัวนี้ เหมือนที่คุณครูบอกที่เรียนมาผ่านมาคือตัวอะไรตัวกาฟ กาฟฟัตฮะกะต่อไปจุดสองจุดด้านบนมีหัว นะครับมีหัวคือตัวกอฟกอฟฟัตฮะโอนะครับอ่ามาชาอัลลอฮ์ อ่าวันนี้ก็ได้ผ่านไปนะครับมาชาอัลลอฮ์ในบท ในบทตัวกอฟนะครับ มีกาฟ สองแบบมีตัวบอด และก็มีตัวกอฟนะครับ นักเรียนต้องพยายามนะครับทบทวนนะครับ ทบทวนบ่อยๆนะครับทบทวนทุกๆวันฝึกอ่านทุกๆวันนะครับอินชาอัลลอฮ์ เราก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถอ่านอัลกุรอานได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยการที่เราฝึกฝนนะครับพบกันใหม่กับคุณครูซันมานในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูซันมานขอตัวลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์